สวัสดีค่ะ ตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกค่ะ นี่ก็เป็น อี พี ที่
สิบเอ็ดแล้วครับผม
ใช่แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาแถวบ้านเลยนะคะแถว
แถวบ้านนี่แก
แถวบ้านอีกแล้ว
ก็กินแถวๆนี้แหละ
เราก็จะมาโดนร้าน
Copper International Buffet มันอยู่ที่เนี่ย The Sense ปิ่นเกล้าก็คือจะเลยเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามานิดนึง ตรงปอกุ้งเผาเก่า
นี่เห็นไหมก็คือจะมีคนแบบว่ารอคิวกันตามตามเวลาตามเวลาที่โทรจองไว้ใช่ค่ะ
ตามที่โทรจองไว้เป็นรอบๆวันนี้เรามากินรอบสิบโมงเช้า
รอคิว ซึ่งรอบแรกเลยเป็นรอบแรกของวันเลย
เช้าตรู่เช้าตรู่เฮ้ยคนก็มาต่อคิวกันเยอะนะ
ไปเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันดีกว่า
หิวมาก ตอนนี้ก็เรากำลังรอคิวกันอยู่นะฮะ ที่แบบว่าคนโทรจองไว้อะก็ต้องมานั่งรับบัตรคิว ก็จะได้แบบได้โต๊ะไหนเบอร์ไหนคิวที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลาแดกยามเช้า ที่นี่เขาจะเป็นแบบว่าครัวแบบ open น่ะทำแบบโชว์สดๆทุกจานร้อนๆใหม่ๆไม่ไม่ได้แบบว่าทำทิ้งไว้จะทำทิ้งไว้ก็จะมีเป็นโซนของเขานะเป็นโซนที่แบบทำแล้วอุ่นแต่เรายังไม่ได้ลองเรามาลองพวกนี้ก่อนโซนแบบ ทำใหม่ๆสดๆเลย ดูเด็กโคตรน่ากิน
All over town. This time you won't get far. Now I know who you really are. You're the chick who messed with my head. Ain't you the one who recently said?
แต่เราสั่งเสร็จแล้วเขาจะเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะอีกที เราก็สั่งทิ้งไว้เลยแล้วเขาจะไปเสิร์ฟที่โต๊ะ ดูคนอื่น
ทอดของทอด
เลยอ่ะ เขาบอกผัดไทยที่นี่อร่อยมากน่าลองไหม แล้วดูดิมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกแบบเป็นเนื้อแบบ น้ำโตเอาผัดไทยด้วยปะ
ใจเย็นเดี๋ยวมันกินไม่ทันมันเป็นเส้น
กินไม่หมดด้วย โอเค
เดี๋ยวเส้นมันอืด
เออแล้วนี่เป็นพวกโซนโซนของทานเล่น
Up and down, I know where you stand. You're the chick who messed with my head. Ain't you the one who recently said?
มาถึงโซนผักแล้วนะฮะโซนสลัดสลัดกับพวกผลไม้อะไรพวกนี้โอ้โหเขาแบบว่าดูแบบสดๆมากเนี่ยวางบนน้ำแข็งน้ำแข็งจริงนะไม่ใช่น้ำแข็งปลอม เขาที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เฉพาะผักปลอดสารพิษ ใหม่ๆสดๆกรอบๆวันต่อวันน้ำสลัดก็มีทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นโซนข้าวราดแกง <laughs> เป็นอาหารที่แบบว่าเขาทำไว้แล้วอุ่นก็สำหรับคนที่แบบว่าชอบอาหารไทยๆรวดเร็วอะไรเงี้ย ก็จะมีขนมจีนมีข้าว
อืม มีแกงเขียวหวานด้วย
แกงเขียวหวานอ๋อเออแต่โซนพวกนี้เขาบอกว่ามันจะแบบว่าเหมือนแบบแบ่งตามฤดูแบ่งตามวันอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาจะทำอะไรเปิดดูไหม
ลองเปิดลองเปิดไหม เปิดเปิดเปิด
แกงเขียวหวาน
โอ้ยน่ากินนะ น่ากินน่ากินเออไม่ใช่ขี้ๆนะคะบอกเลย
เออ เนี่ย
ขาหมูพะโล้ขาหมูขาหมู
ไอเยโด เขาบอกว่าตอนนี้ต้องเบิ้ล
เบิ้ลเหรอขาหมูอะนะ
เออ
โอ้ดูมันมันเออ
เช ฟ
นี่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 ไปทางนี้ไก่เทอริยากิ
ไก่เราเราลิยาโกะ
ทำไมอ่ะ
ก็เธอลิยากิ
จ้ะ
ติดไปไอเกมก็ที
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยน่ากินหมดเลย
สตูสตู
สตูเนื้อ เช
น่ากินอ่ะ
เออดูดีหมดเลยอะ
เออดูดีหมดเลย
ปลาดอรี่นึ่งมะนาวก็ออก
เอาเลย
This time you won't get far. Now I know.
ขาหมูสเปน อพอริโกแฮม <laughs> เนี่ยตอนแรกมาเป็นอย่างนี้
มันคือคำอะไร อ๋ออันนี้คือตอนแรกอันนี้ปาม่าแฮม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ปาม่าแฮม เออ
ละห้าอาม่าแฮมอะ
อาม่าแฮมมันนอนอยู่บ้าน
My head ain't the one who reason to said. Yeah, I know we should hang out. Yeah, for sure, without a doubt.
ตักนี่เลยป่ะ เอากี่ตัว กินคนเดียวเอาสองตัว
แล้วแต่
พอคนเดียวสองตัวอยู่แล้ว
เออ
เออ หอยใหญ่ แต่ที่เนี้ยเขาจะมีทั้งเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด กับเนี่ยกินแบบไทยๆอ่ะ อย่างเงี้ยเด็ดๆเลย กระถิน พริกเผา มากเลยอันเนี้ย
Yeah, for sure, without a doubt.
หอยนางรมเขาเคยมีจัดเป็นหอยนางรมแบบจากฝรั่งเศสอะแต่อันนี้มันน่าจะคนละอันกันเพราะอันนั้นมันหมดช่วงไปแล้วแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เราแบบว่าอยากโดนมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะชิมน้ำจิ้มแยกก่อนไหม ชิมน้ำจิ้มก่อน เด็ดเด็ด มาทีนี้ราดแล้วพร้อม น้ำหอยเต็มมือเลย อืม อืม เต็มคำมากน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดแล้วหอยมาแบบเย็นๆหวานๆฉ่ำๆน้ำแบบเยิ้มๆอ่ะ เด็ด มาทีนี้ลองแบบว่า ไทยสไตล์ ก็จะมีเป็น น้ำพริกเผาที่ตักมาเมื่อกี้ก็เป็นกระถินยอดกระถิน เขาจัดเต็มสไตล์ไทยแลนด์กัน ใส่ไปเลยกระถินเยอะๆจัดไป เอาสัตว์ไปหมดเลยกินแล้วนะ เต็มคำครบเครื่อง นี่อร่อยมาก หอยเขาหวานแบบ กัดกรุบกรุบแบบไม่มีไม่มีแบบว่า ไม่มีความหนึบเหนียวแบบหอยเก่าอ่ะ น่าจะสดอยู่นะ มันหวานแล้วมันกรึบกรึบแบบกัดกรุบกรุบกรุบหวานอร่อย สเต็กเนื้อวากิวยามเช้า เราสั่งไปเป็นแบบว่าแรเลยนะ ชิมเลย ซ้ำเลยใช่ไหม ซ้ำก่อนนะเมื่อกี้ไม่ชัวร์ ความนุ่มมันได้ น้ำเกรวี่ที่นี่เราก็ปกติเป็นคนไม่ค่อยได้กินสเต็กนะ เลยไม่รู้ว่าปกติมันต้องรสชาติประมาณไหนแต่ชิมก่อน ก็จะออกแนวแบบ รสละมุนละมุนอ่ะไม่ไม่เค็มจัดไม่อะไรจัดอย่างที่แบบว่าเราเคยอ่านมาอ๋อมีดที่นี่เขาเป็นมีดแบบ หั่นแบบว่าไม่ต้องแบบอย่างนี้ เป็นแบบฟรึบฟรึบเพราะมันแบบ มีคมแค่ตรงปลาย แล้วก็แค่ ป๊าบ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  ขาด แล้วก็แดก จุ้งแม่น้ำ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ากุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งลูกน้ำ หรือว่าใหญ่กว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะของเขาคงอู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้ ใช่แบบอู้ เพิ่งเห็นข้างในเอ๊ะ อุ้ยแล้วย่างแบบว่า ย่างแบบว่ากำลังดีมากเลย อืม เนื้อเด้งมากเลยเขาย่างมันแบบว่า ไม่สุกมากทำให้เนื้อมันไม่กระด้าง แล้วมันมีความแบบว่า หวานเล็กๆ ต่อไปลองแบบจิ้ม ฟ้าบ แกะง่ายมากเลยสังเกตหัวแกะง่ายมาก โอ้ยหอม <laughs> จิ้มซีฟู้ดเจ้าเดิม เอาละ อืมน้ำจิ้มเขาถึงจริง เนื้อกุ้งมันแบบ หวานกรอบเด้ง นี่ดีกว่า หัวกุ้ง ช้อนเข้าไปช้อนเข้าไป แล้วก็ เหมือนขึ้นสวรรค์ สำเลิฟ เอาเทเลยกันนะกรอกเลยเรียกว่ากรอก มันไม่ใช่ช้อนวะ <laughs> แล้วก็ ว้าย good สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อวากิว อืมดมก่อนนะ
ชมเนี่ย อืม
เป็นไง
เราชอบรสอย่างนี้นะคือมันเป็นแบบว่า มันก็ไม่ไม่แฉะเขาผัดแบบ กำลังดีอ่ะมันก็แบบไม่ได้มันมากด้วยรสชาติก็แบบ เผ็ดเครื่องเทศนิดๆมีรสเค็มนิดหน่อยคือกำลังดีเลยอ่ะชอบเห็นเดือดมันลองเนื้อวากิวมากิน
อืม เฮ้ยทีเด็ดทีเด็ด
อืม อืม
อืม
นุ่ม
เป็นเนื้อสุกประมาณไหนอ๋อ
เป็นเนื้อสุกเลยอ่ะรู้สึกว่าจะไม่ได้แบบมีเดียม
หรอ ดีใช่ป่ะเฮ้ยงั้นเราสเต็กเราก็สั่งแบบมีเดียมก็โอเคอยู่เนาะ
เนื้อสุกเลยแล้วสุกสุกเลย
นี่ทำไมต้องม้วนอ่ะ
วิธีกินสปาเกตตี้ไม่รู้เห็นในหนังเขาม้วนมา
<laughs> มันก็ทำให้ง่ายต่อการ
ทำไมมันก้อนใหญ่จังวะ
ปากก็ไม่ใช่เล็กๆหมับเขาให้
อืม
เออไม่เคยกินบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าอย่างเงี้ย
แบบ บุฟเฟ่ต์อืม ก็รู้สึกดีไปอีกแบบนะ ส่วนมากตอนเช้าเรากินอะไรวะ หมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้ง
<laughs> อาหารแบบ
แล้วก็
บ้าน
ข้าวมันไก่
ๆนี่เขาว่าเป็นซุปที่เห็ดที่แพงที่สุด
มันคือเห็ดอะไรวะ
เห็ดทรัฟเฟิล
ทำไมถึงแพงที่สุดอะ
มันเป็นเห็ดที่แบบว่าหายากมันขึ้นตามแบบว่าใต้ดินใต้หินแบบเขาต้องไปแบบว่าใช้แบบ ใช้หมาดมกลิ่นเพื่อไปตามหาใต้ใต้ใต้หินใต้พื้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมเนี่ย
แพงกว่าทองอีก
ใช่เหรอ
เออ
แล้วที่เขาใส่มานี่คือใส่มา เห็ดเห็ดอันหนึ่งเหรอ
เออ อันนี้อันนี้ใส่เห็ดเห็ดออรินจิ
<laughs> บ้า
<laughs> ไอ้บ้า น่าจะเป็นแนว truffle oil ใส่ไปน้ำมัน
truffle oil อ๋อโอเคบัก ซุปเห็ด
เห็ดละ
ทัฟเฟิล อืม อืม
อ
ละมุนื
ม
ละมุนแล้วแบบ ละมุนแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันแทรกเข้าไปในลิ้นอะ
แทรกแทรก
มันจะ มันจะเหมือนแบบนมเว้ย ความรู้สึกมันเหมือนแบบครีมครีมนมนม
อืม
หอมมาก
ปกติไม่เคยกินซุปอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยกินซุปอ่ะไม่ค่อยกินซุปแบบ
ฝรั่งซุปผู้ดีซุปข้าวมันไก่
ฝรั่ง เนียนความรู้สึกเนียนเนียนหอมขึ้นจมูก อืมแล้วก็กลิ่นพริกไทยเล็กๆมันมันครีมครีม อืมมัน feel ออกซุปข้าวโพดนิดนึงอ่ะความรู้สึก
อืม เนื้อสับมาหอม มันไม่ค่อยมีความจูซี่มันมันแห้งไปหน่อยมัน แต่โดยรวมแล้วมันจะหอม ก็โอเคนะมันหอมดีแต่ มาตัวเฉยๆผัดไทยกุ้งไม่สดเป็นกุ้งแม่น้ำเว้ย ดูดิ ทอดผัดใหม่ๆแบบเขาตัดตัดตัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วให้กินง่ายขึ้นมาหน่อยตัวผัดไทยก็จะแบบเนี่ยมาร้อนๆเลยเห็นควันป่ะไม่รู้นะ ชิมแบบไม่ปรุงอะไรก่อน มีความหอมอยู่นะ ไปแล้วนะ อืม มีความหอมไหม้ของกระทะรสชาติรวมๆมันออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆละมุนละมุนแบบว่าแต่รสไม่จัดมากแบบออกแนวแบบเปรี้ยวซอสมะขาม หอมแต่เส้นดีเส้นที่นี่รู้สึกเส้นดีหมดเลยเส้นนี้เขาแบบออกนุ่มเหนียว เนี่ย มันไม่กระด้างอ่ะมันนุ่มเหนียวแบบ นุ่มเหนียวมันใช้คำว่านุ่มเหนียวเคี้ยวเพลินนี่แหละ เส้นไม่กระด้างเลยที่นี่แบบตั้งแต่สปาเกตตี้เมื่อกี้ละ อืม รสชาติมันเหมือนจะอ่อนๆแต่พอเคี้ยวไปเรื่อยมันออกแบบ มีเปรี้ยวเปรี้ยวหวานๆมาเล็กๆก็รสชาติจริงๆก็โดยรวมก็กินได้เรื่อยๆ โอเคนะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ กุ้งผ่ามาให้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยแต่กุ้งเปลือกเขาแบบว่าไม่ค่อยแข็งนะ
กินได้ทั้งเปลือกวะ
ไม่รู้ แต่เราขี้เกียจแกะเปลือกอะ
มีแคลเซียม
แคลเซียมเราขี้เกียจแกะ อืม เอาแกมด้วยเนี่ย ให้ดูความฉ่ำ อืม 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 ข้างในเป็นครีมเลย
ขี้ไม่คือขี้กุ้ง
Stand. You're the chick who messed with my head. Ain't the one who recently said, yeah, I know we should hang out. Yeah, for sure, without a doubt.
เราได้ถามเชฟแหละว่าแบบว่าซอสไหนดีทีเนี้ยเชฟบอกว่าอร่อยทุกซอสเลยเขาเลยจัดมาให้ทุกซอสเลยค่ะ
ยิ้มเลยเหรอ เข้าปากปุ๊บยิ้มเลยอะ
อืม ชอบซอสตรงเนี้ยตัวนี้ดีอ่ะจังหวะข้าวก็ดี
ไม่เชื่อลองอีกคำ
ชีสป่ะเนี่ยหรือมาโย
ไม่รู้อ่ะต้องชิม
เมื่อกี้ลืมมา
อืม
อีกคำ อืม อืมมาโยอ่ะมาโยดีอ่ะ
ดีทุกอันเลยสรุป
เขาบอกว่าเป็นวาซาบิแท้ด้วยนะ
เนาะ
อืมเขาเขียนไว้
Yeah, yeah. We could be lost. We could be let down. We could be broke.
แหวะ
วาย
โอ้โหไหลไหลเยอะเลย
ไหนอะ
หลอก
มันอาจจะทิ้งไว้นานไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ทิ้งไว้สักพักแล้วแหละ
เมื่อกี้เราพูดมากไปหน่อย
เออเราถ่ายอย่างอื่นไปก่อนมันก็เลยไม่ค่อยไหล เราลองมาชิมกันดีกว่า
ปิ้นปิ้น
ในช็อกโกแลตลาวาค่ะ
ช็อกโกแลตลาวาที่แบบว่าคนเสิร์ฟน่ารักมาก
จ้ะ อืม ไม่หวานมากคือแบบกำลังดีแต่ก็ไม่ค่อยเข้มข้นแต่มันกำลังดีเลย
มีควันด้วย
เนี่ยเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเค
แต่ไม่ถือค้างไว้ตรงหน้าหน่อย
อืม อืมอร่อยดี
อืม โอ้โห หอมมะลิวานิลาสังเกตได้ถ้าใครดู จี จี Cooking มาตอนที่จอร์จทำใช้วานิลาทำขนมอ่ะ มันจะมีเม็ดดำๆอ่ะ
สวัสดีครับ Copper International Buffet นะครับ
เฮ้ยมันละมุนมากเลย นี่มันผสมอะไรละลาย
ลูกค้ารอบ สิบนาฬิกานะครับถึงสิบสองนาฬิกานะครับ
หมดแล้ว
ลูกค้า
คือ
พานาคอตต้า จะเห็นเม็กมาเล่นนาเลยนะคะ ลืมลืม
อืม
อืม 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 ละมุนนุ่มลิ้น ละมุน ละมุนแล้วก็มันก็ค่อยๆหายไปอ่ะ คือแม่งดีมากแล้วมันก็เข้ากับซอส แยมสตรอเบอรี่ข้างบน
อืม
อืม ชอบชอบชอบเลยอ่ะ เขาบอกว่าเนื้อจะเหมือนเหมือนแบบว่าเป็นเนื้อคัสตาร์ดแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นน้ำน้ำตาลนะคะ แล้วก็ burn
จะเป็นเผาเป็นคาราเมล
ให้มันไม่ไหม้เหมือนคาราเมล
อืม
อืม
อืม <laughs> ทำไมอะปวดฟัน
มันดีมาก ของหวานก็ดีนะดีเลยแล้วก็มีแบบว่าพวก อ่า butter butter toast ใช่ป่ะ เขาเขียนมี butter toast แล้วก็มีอะไรนะวัฟเฟิล ตอนนี้เราเรากินไม่ทันแล้วอะ
<laughs> เนี่ยสังเกตเห็นด้านหลังโนพนักงานเช็ดโต๊ะใหญ่เลย
เฮ้ยเราต้องรีบแล้วนะไว้มาซ้ำอีกที
ก็เลยได้กิน อืม
ไว้มาซ้ำอีกทีแน่นอน
อืม น้ำตาจะไหลได้กินไม่กี่อย่าง
จะไปสรุปรวมหน้าร้าน
เหลือเหลือขาหมูเขียวหวานก๋วยเตี๋ยว
เอออาหาร อาหารไทยที่มันยังเป็นอาหารโซนอาหารอุ่นอ่ะคือเรายังไม่ได้ลองเลยเขียวหวานก็น่ากินมากขาหมูก็น่ากินมาก
เออ ขาหมู ขาหมูนี่แบบเยิ้มเยิ้มเลย
ตูเนื้อ
อืม
อีกเยอะเลยอ่ะเสียดาย
กุ้งกุ้งสดกุ้งย่าง หอย
อืม
รอบหน้าแล้วกัน
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวเรามาซ้ำอีกอาหารนี่ที่นี่จัดเต็มมากเขาเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติเนาะก็คือมีทุกอย่างเลยทั้งอาหารไทยอิตาเลียนญี่ปุ่น
มาหมดอะ
มาหมดของหวาน
วันนี้ที่มากินรู้สึก
อืม
คุ้มค่ากับราคาที่เราเสียไปมากเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทต่อหัวใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากอย่างที่บอกทั้งเรื่อง
อืม
บริการเรื่องบรรยากาศเรื่องพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยรวมเยี่ยมเลย
อืม
รสชาติโดยรวม อย่างพวกสเต็กพวกอะไรที่เขาบอกเป็นไฮไลท์เราก็ว่ามันก็โอเคนะ คุณภาพของเขาใช้คุณภาพของที่ดีเหมาะสมราคาใช้เกรดแบบว่าใช้เกรดดีๆเลยอย่างพวก
ใช่ อืม
ซุปเห็ดทัฟเฟิลซึ่งเราปกติเราไม่เคยกินแหละเราเป็นคนแบบว่าธรรมดาทั่วไปเราเพิ่งลองครั้งแรก
อืม
หอมโดนอย่างพวกปลาแซลมอนซาชิมิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราว่า โอเคเลยนะ ที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้แบบวาซาบิวาซาบิแท้
แท้
ก็คือรสชาติวาซาบิแท้มันจะแบบว่าไม่ได้จี๊ดมากแบบเท่าวาซาบิที่เรากินกันตามตลาดอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันจะมีความหวานเล็กๆอืม
เออมันจะหวานปลายเล็กๆตอนหลัง ซึ่งเราว่าเขาใช้ของดีทุกอย่างดีจัดร้านดีให้ใจไปเลย
คุ้ม
ซึ่งเราจะกลับมาซ้ำแน่นอนเพราะเราขาดเมนูอีกเยอะ
ใช่ ซึ่งคราวหน้าเรากลับมาซ้ำแน่นอนค่ะ แต่ว่าเทปนี้นะคะ เราก็ต้องไปแล้วค่ะ เสียใจเสียดายมากที่กินไม่ครบจริงๆ ครั้งหน้าเรากลับมาซ้ำค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกนะคะ ทุกวันพุธเว้นพุธนะคะ ก็จะพยายามจะทำให้ทันจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ค่อนข้างงานเยอะเหมือนกันค่ะ ใช่ ก็ติดตามได้ที่ช่อง RUBSARB โปรดักชั่นนะคะ หรือพูดคุยกับเราได้ที่แฟนเพจตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกนะคะเทปนี้ต้องไปแล้วค่ะ
อืม